สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องวันศุกร์หรือยังและช่อง
ซิ่งกับชายพาเที่ยวครับ
ค่ะจะพามาร้านอร่อยอีกแล้วค่ะทุกคนจะมีร้านเด็ดค่ะอีกร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านที่มาง่ายหาง่ายแล้วก็อยู่ในอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ แต่ทุกคนยังไม่รู้ยังเป็นร้านลับอยู่ หลังจากที่ไปเป็นร้านดังแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะใครอยากดูอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ ไปดูกันค่ะร้านอะไรค่ะ
อ่าเรามาทางแยกวุ่นวายนะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาซอยที่ว่าเป็นทางลัดที่จะไปออกเซ็นทรัลได้อะเออ
อ่า เออหาง่ายเนาะ
ถ้าเกิดว่าตรงไปจะไปราชภัฏอ่าประตูประตูที่เป็นทุ่งนาอันนี้คือเลี้ยวขวามาที่จะเป็นทางลัดไปออกไอไปเซ็นทรัล
อืม แล้วตรงนี้ดูสิโหแบบลมลื่นมากเลยเสียงนกมาเป็นระยะเลยนะ
ใช่
แล้วมีที่จอดรถเยอะด้วย
ใช่มีที่จอดรถ
ไป ว้ายนี่ไง ร้านที่เราอยากกินนะคะ ร้านป๊อกป๊อกนะคะ ยืนซดรสเด็ดนะคะ นี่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 คุณชายดูสิ ร้านเขาติดกับถนนแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นซอยแยกวุ่นวายนะคะ แล้วก็เลี้ยวมานี่ โอ้ น่ากินนะ
พอกกินต้นรถเด็ด
นี่ร้านนี้นี่ร้านนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ดูสิ มีอะไรขายบ้าง เรากินก่อนแล้วก็อู้ขายดีเห็นไหมร้านนี้เขาขายดีอยู่แล้วด้วยนะ นี่ นี่โอ้โหทุกคนดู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 ขายดีมากเลยมือเป็นระวิงนะพ่อค้านะ อืม นี่ นี่อู้กากหมูในตำนานนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยทีเดียว นี่ ก็จะแบบ เป็น feel กินแบบว่า กินหลังบ้าน
อืมรอหมด
เออทุกคนแล้วก็จะเป็นที่นั่งมีหลายโซนนู่นมีโซนนู้นในระหว่างที่เรากำลังรอ บริการน้ำดื่มฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
อืม
ถ้าทุกคนสังเกตนะ นี่ อยู่ใต้ต้นไม้อะมันจะแบบออกซิเจนเยอะ แล้วก็มีแบบในร่มให้นั่งทานนะคะ ง่ายๆ เข้าใจง่าย อร่อยง่ายๆ สบายๆ
อืม
แล้วก็มากินกันในราคาประหยัดประหยัดเนาะ
ใช่ใช่
สไตล์เรานี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นรถเข็นนะคะ แล้วก็จะมี ตรงนี้ให้นั่งทานนะคะก็มีโต๊ะข้างนอกนะคะ ชิวๆอันนี้คือมาตั้งตี้ได้
อืม
มากินกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนได้เวลาแบบ ตอนกลางวันอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่พักเที่ยงพักเที่ยงแถวนี้คนน่าจะเยอะแหละเพราะว่า
แถวนี้ เยอะ
มีหอพักนักศึกษาเยอะ
ใช่ ก็มาตั้งตี้กินข้าวเมามอยได้ เขาก็ขายจนกว่าจะหมดนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเปิดกี่โมงไปกี่โมงลองถามดูเพราะว่าเขามีขายสองเวลานะร้านนี้นะ มาแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห คุณชายดูสิ
โอ้โห
โอ้โหน่ากินมากดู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 
คล้ายๆเล้งให้ด้วยเนาะ
น่ากินไหมน่ากินไหม
น่ากินน่ากินให้เยอะด้วย
น่ากินน่ากิน
แคบหมูเต็มเลย
โอ้โห
อืม
มาแล้วค่ะ เนี่ยคุณชายถูกใจไหม
โอ้โหให้เยอะโคตร
ฮะ
ถูกใจให้เยอะสั่งพิเศษ โอ้โหดูดิดูเส้นดิ
โอ้โหหรือเขาใส่น้ำหมูแดงให้คุณด้วยนะ
เออใช่ใช่ใช่
อืมไม่ต้องเติมเลยเนาะ
เออ
น้ำซุปจ้ะ เขามีความแบบว่า มีติดกระดูกเล้งมาให้ด้วยเดี๋ยวชิมน้ำซุปกันชิมน้ำซุปกัน อืมนี่ก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะก็จะมีกากหมู มีหมูแดง นี่แล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนี่แล้วของเราเป็นเส้นบะหมี่ทุกคน เราก็จะได้น้ำราดหมูแดงมาด้วยนะคะเป็นสไตล์ป๊อกๆของแท้เลยนะ แล้วเยอะมาก เยอะจริงๆนี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะ เราก็แบบเดิมเลยนะเราจะ ไม่เติม เราจะกินเท่าที่ ร้านเติมมาให้ตอนแรกนะคะ เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ อืมกรอบมาก อืมหมูแดงหมูแดง อืมหมูแดงเขา อืม นุ่มนะไม่แห้ง อืม อืม นี่ดูเกี๊ยว อืม ชิ้นกำลังดีไม่ใหญ่เกิน อืม อืม โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ เส้นบะหมี่แบบ ที่เขาเติมมาให้แล้วนะ เหนียวนุ่มนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากกินแบบ แซ่บๆก็อย่าลืมเติมพริกนะคะ ยังไม่พองเลย ยังเท่าเดิมอยู่เลยถ้วยนี้เยอะมาก คุณชายเป็นไงบ้างเงียบกริบเลยนะ
อืม เครื่องเยอะเครื่องเยอะ
ร้านนี้นะทุกคนให้เยอะมาก เยอะมาก อันนี้ขอยอมแพ้จริง คือกินเส้นไม่หมด นะ คือแบบ แต่เครื่องอะกินหมดเลย แต่เส้นเยอะมากจริง อารมณ์แบบว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเหมือนแบบ ถ้าใครเคยไปกินแบบเยาวราชอะไรเงี้ยทรงนั้นเลยนะคะ แบบเหมือนแบบแถวหน้าโรงพยาบาลกลางอะไรเงี้ย
อืม
ทรงนั้นเลยเขาจะให้เยอะ ตอนนั้นจำได้เป็นเด็ก ไปกิน กินไม่หมด เฮียมองทำไมกินไม่หมด เขาก็แซวเล่นเด็กน้อยเด็กน้อย
อืม
แต่คุณชายกินหมดอยู่นะ
ครับ
แต่เรายอมแพ้แล้วกินไม่หมด
ให้เส้นเยอะจริงๆแหละ
ไปหาเคลียร์ค่าเสียหาย อืมร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีที่นั่งสบายๆนะคะ
ครับพี่น้อยครับผมป๊อกป๊อกยืนซดรสเด็ดครับอ่าตรงข้างธนาคารกรุงไทยสิงหวัฒน์นะครับ
เออ
แล้วก็ตรงซอยดำริตรงนี้อีกที่หนึ่งอ่าเจ็ดโมงถึงเก้าโมงครับ ตรงธนาคารกรุงไทยสิงหวัฒน์ตรงดำซอยดำริพัฒนาครับผมสิบโมง
ร้านที่ร้าน
ถึง บ่ายสองตรงข้ามกับร้านเนป้านะครับผมถ้า เก็บสังเกตง่ายๆครับผมส่วนมากจะเป็นเมนูแห้งนะครับผมคนสั่งเยอะที่สุดแล้วครับ มีเป็นเส้นเล็กแห้งเป็นเมนูเมนูแห้งนี่แหละครับที่คนสั่งค่อนข้างเยอะ ศูนย์แปดสาม ครับ ห้าสี่สี่ แปดศูนย์แปดสี่
ตาม
ทางเฟซก็ได้นะครับ เฟซของป๊อกป๊อกยืนซดรสเด็ด
โอเค เดี๋ยวขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปทริปกันต่อกับ Royal Enfield พิษณุโลกค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะคะ และคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวไปชิมไปช็อป ไปอร่อยที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ